ดูรอบนี้แล้วนะครับ วิกฤตโควิดถ้าจะยาวนะครับ คนที่เดือดร้อนก่อนเพื่อนก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินนะครับ พวกกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มการบินนะครับ ที่เรียกว่าตกงานก่อนเพื่อนนะครับ นะถ้าเกิดว่าคุณตกงานนะครับ ไม่มีงานทำนะครับ ยินดีเข้ามาที่ Thai Angel นะครับ mindset คุณต้องเปลี่ยนนะฮะการที่คุณตกงานไม่มีงานทำเนี่ยคุณเปลี่ยน mindset ได้เลยนะครับ อย่างกลุ่มแอร์ที่ทำงานในสายการบินต่างๆนะครับ คุณตกงานปุ๊บ คุณเปลี่ยน mindset ได้เลยว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะได้ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ วิธีการง่ายที่สุดนะครับในการทำธุรกิจส่วนตัว โดยที่คุณลงทุนต่ำหรือไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยก็คือการเป็นนายหน้านะครับ การเป็นนายหน้าเนี่ยเป็นนายหน้าค้าที่เนี่ยนะครับ ความรู้ภาษาคุณก็มีนะครับ ความรู้ในการไปต่างประเทศคุณก็มีนะครับ อย่างกลุ่มที่ตกงานจากสายการบินอย่างเงี้ยนะฮะเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับ คุณสามารถเข้ามาที่ www.thaiangelinvestor.com นะครับ แล้วก็เราขายที่ดินขายโกดังขายโรงงานอยู่นะครับ คุณก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อเป็นนายหน้านะครับ เอาที่ดินไปขายนะครับ ขายได้คุณก็ได้ค่าคอมนะครับ ก็แทบไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ เรามีงานให้คุณทำเยอะนะใน thaiangelinvestor.com เนี่ยนะครับ ถ้าคุณสนใจจริงๆนะครับ ก็พิมพ์มาเลยนะครับ www.thaiangelinvestor.com นะครับ ติดตามนะครับ ผมมีลู่ทางทำเงิน ผมมีงานให้คุณทำเยอะแยะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำตามกำลังความสามารถของคุณนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งงานเล็กๆ งานใหญ่ๆนะครับ งาน big project งานขนาดเล็ก งานขนาดกลาง งานขนาดใหญ่ เรามีหมดนะครับ ดังนั้นคุณก็ลองดูศักยภาพว่าคุณสามารถที่จะเป็นนายหน้ากับเราส่วนไหนได้บ้างนะครับ เป็นนายหน้าขายที่ดิน เป็นนายหน้าขาย robot เป็นนายหน้าขายอะไรก็ว่าไปนะครับ เริ่มจากการเป็นนายหน้าก่อนนะ คุณจะได้ไม่ต้องลงทุนเงินนะครับ ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะครับ แล้วก็มารับค่าคอมมิชชั่นจากบริษัทไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็โควิดลากยาวก็ต้องสู้กันไปนะครับ หาลู่ทางทำเงินทำธุรกิจกันไปนะครับ สนใจก็ thaiangelinvestor.com สวัสดีครับ